หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงามผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่ สี่สิบเก้า ยามใดใจสุขสวรรค์ก็อยู่เคียงข้าง ยามใดใจทุกข์นั่นแหละนรก ข่าวการเดินทัพเพื่อปราบโจรผู้ร้ายของอันลู่ซานเริ่มแพร่สะพัดไปอีกหลายเมือง ต่างคอยดักฟังอยู่ด้วยความสนเท่ว่ากลุ่มโจรพวกใดหนอที่องอาจกล้าหาญหรืออำมหิตนัก กล้าหลบลอดออกมาสู่เมืองหลวง จนกระทั่งผู้บัญชาการฝ่ายเหนือต้องติดตามกระชั้นชิดถึงเพียงนี้ แล้วก็เริ่มจะไหวตัวเมื่อมีการสู้รบรุนแรงยิ่งขึ้น มิเพียงคอยสืบหาพวกโจรเท่านั้น หากกองทหารของอันลู่ซานเข้ายึดครองที่ว่าการอำเภอ จังหวัด และมณฑล ควบคุมตัวผู้ปกครอง ผู้ใดเอออยอมรับคำนับเป็นพวกด้วยก็จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเดิม และมีนายทหารอีกหนึ่งคนเป็นที่ปรึกษา ไม่ต้องขึ้นตรงต่อเมืองหลวงอีกต่อไป สร้างความโกรธแค้นให้แก่หยางกัวจงยิ่งนัก ครั้นส่งกองทหารของเมืองหลวงออกมาต่อสู้ก็มักจะพ่ายแพ้กลับไป ด้วยอันลู่ซานให้คนเป่าข่าวว่านี่คือกองโจรที่ตนมุ่งมาทำลายล้าง ทำให้พวกราษฎรพากันเชื่อถือและช่วยกันดักจับกุมทำร้ายด้วยซ้ำไป ทหารของอันลู่ซานนั้นมิได้ทำร้ายเหล่าราษฎรเลยแม้แต่น้อย จึงได้รับความยกย่องและเห็นอกเห็นใจเป็นอันมาก กัวจงโกรธจัดได้แต่ระบายความแค้นและผิดหวังกับน้องสาวของตนผู้เดียว แน่ มันเข้ามาใกล้ถึงกำแพงวังแล้วนะ จะคิดอ่านประการใดเล่า จับคนสำคัญรอไว้ถวายมัน หรือว่าจะหอบผ้าหนีอันตราย เสียงเยาะเย้ยของมันทำให้กุ้ยเฟยสะบัดหน้า ตัวเองนั่นแหละควรจะคิดไว้ แพ้กลับมากี่หนแล้วล่ะ สมควรจะหอบลูกเมียหนีหรือยัง ไม่ต้องมาเย้ยหยันเราหรอก ชีวิตนี้ถวายไว้แด่องค์ฮ่องเต้แล้ว จะโปรดให้อยู่หรือตายก็คงรู้กัน นางตอบด้วยถ้อยคำหาญกล้า อำนาจที่เคยมีมากมายทำให้หน้ามืดเมื่อเคยเห็นเป็นนางหงส์แล้ว หาควรยอมลดตัวให้กับความหวาดกลัวไม่ อีกใจหนึ่งนั้นก็หวังในความสำเร็จของอันลู่ซาน เขาจะต้องไม่ลืมนาง จะต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา แม้จะไม่มีหน่อเนื้อเชื้อไขมากำเนิดดังที่ฝันกันไว้ก็ตาม หยางกัวจงนั้นหวาดเกรงจนสิ้นสติ ไม่ดำรงเป็นหลักอีกแล้ว ทั้งความพ่ายแพ้ทางทหารทั้งคำข่มขู่กราดเกรี้ยวที่ได้รับมากกว่าข้าราชการคนใดทำให้แทบจะเสียจริต ความไร้กาจเลวทรามของตนก็รู้อยู่กับใจ แม้จะไม่เคยสารภาพกับผู้ใด วิญญาณของผู้ที่ตนข่มเหงดูจะกลับมายืนกู่ร้องขอคืนความยุติธรรม มันหลับตาไม่สนิท ขนพองสยองเกล้า ทุกยามที่หลับตาลงในที่นอนของตนเอง นึกไม่ออกว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไป ทุกวันนี้ได้ยินเสียงผู้คนเสียงอาวุธอื้ออึงอยู่มีทั้งชาวเมืองอพยพออกไปสู่ชนบทมีทั้งมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสฉกชิงวิ่งราวและถูกเจ้าทรัพย์รุมทำร้ายป้องกันทรัพย์สินของตนเองไม่หวังพึ่งราชการอีกแล้วมีเสียงสรรเสริญอันลู่ซานไปทุกมุมเมืองบุคคลสำคัญที่อุทิศตนเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริงนั้นก็มีอยู่จิ้นอ๋องวิเคราะห์สภาพเมืองหลวงแล้วอนาจใจสุดพรรณนาแต่หักใจถือว่าสิ้นบารมีเสวียนจงฮ่องเต้แล้วต่อไปจะสงบราบคาบแม้ตนเองจะไม่ได้เสวยสุขต่อไปก็ตามทีขั้นแรกก็คือวางรากฐานบัลลังก์มังกรสมัยต่อไปบัดนี้ราชโอรสตัวเก่งก็หาไม่เห็นจะได้ยินเพียงชื่อเสียงเท่านั้นว่าองค์หนึ่งคือหลี่เสียงซึ่งมีฝีมือการต่อสู้เข้มแข็งมิเคยออกศึกให้พระราชบิดาเห็นเท่านั้นจิ้นอ๋องกระทำการอุกอาจเสี่ยงชีวิตด้วยการติดสินบนเกาลักสือขันทีผู้มีอำนาจให้ให้ทั้งคำหวานสรรเสริญและทรัพย์สินมหาศาล ท่านก็เหมือนหลักสำคัญของนครฉางอานของเราขาดเสียก็สิ้นไร้บัดนี้เราจะพูดกันโดยซื่อเกาลักสือท่านจะยังเห็นแผ่นดินนี้ไปรอดอยู่หรือ เกาลักสือนั้นโลภเป็นวิสัยอยู่แล้วหากกล้าเพราะอำมหิตตามลักษณะของคนลักเพศผิดธรรมชาติพยักหน้ารับเอาคำของจิ้นอ๋องโดยดี ข้ามองไม่เห็นปลวกกินบ้านเมืองจนจะถล่มทลายอยู่แล้วแล้วท่านจะคิดอย่างไรต่อไป สำคัญที่องค์ฮ่องเต้ข้าพเจ้ามิอาจทิ้งเอาตัวรอดได้รำลึกถึงวันที่ส่งเอาชีวิตเข้าแลกถือดาบฟันฝ่าข่มอาวุธเพื่อสร้างเสริมบ้านเมืองมานักหนาจำต้องอารักขาไว้ก่อนหากกบฏมาถึงประตูเล่า ค่อยว่ากันใหม่เกาลักสือตอบอย่างฉลาด แต่เราบอกตรงๆว่าจะไม่ยอมปล่อยให้ฮ่องเต้รอจนกบฏมาถึงองค์เราจะเตรียมอพยพพาพระองค์หนีท่านจะไปด้วยไหมจิ้นอ๋องวางหมากสุดท้ายเกาลักสือมองหน้าอย่างพินิจ จริงหรือ ข้าราชสำนักจะช่วยฮ่องเต้ได้วิธีเดียวเท่านั้น ข้าพเจ้าจะตามเสด็จเมื่อไหร่ล่ะ การเดินทางสู่หัวเมืองเล็กๆโดยปราศจากทหารคุ้มกันมากมายเหมือนแต่ก่อนย่อมเต็มไปด้วยความเสี่ยงเราจะทำอย่างไรกับของสำคัญเช่นราชลัญจกรตราหยกประจำพระองค์จิ้นอ๋องหารือราวกับไว้ใจนักหนา ข้าพเจ้าจะเก็บอย่างดีที่สุดเกาลักสือรับรองแต่ต้องไม่ใช่ติดไปกับองค์ฮ่องเต้ท่านมีที่ฝากฝังหรือยังจิ้นอ๋องรุกประชิดจ้องตาเขม็งมีที่ฝัง ฝากเถอะ กันคนได้ไปใช้ผิดผิดท่านคงได้ยินชื่อเสียงหลี่เสียงราชโอรสที่รวบรวมไพร่พลอยู่ที่เมืองหลิงอู่กระมัง ท่านจะนำตราหยกไปฝากหลี่เสียงอ๋องได้อย่างไรทางไกลนักคนก็หายากใครจะกล้าเสี่ยง เงินและทองอย่างละสามร้อยแท่งหากท่านนำตราหยกมาให้เราได้ เรารับรองจะส่งถึงมือหลี่เสียงเองเกาลักสือเกาคางอย่างเคร่งคิด ใหญ่ท่านไม่เก็บเอาไว้เอง มันถามอย่างฉลาด เราเป็นชั้นหลานห่างๆและไม่เคยมักใหญ่ไฟสูงได้ทำงานเพื่อแผ่นดินแค่นี้ก็ยินดีแล้ว ท่านสิสำคัญกว่านครหลวงจะสืบต่อก็เพราะท่านยินยอมทำการนี้แต่ผู้เดียวนอกจากหลี่เสียงอ๋องแล้วมีผู้ใดหรือจะแทนเสวียนจงได้ อืม ติดไปกับพวกเรายามอพยพวันหนึ่งอาจจะเพลี่ยงพล้ำแก่อันลู่ซานได้นะท่านมันย่อมไม่ดีไปกว่าหลี่เสียงอ๋องแน่นอน เกาลักสือถอนใจหนักๆตกลงเราจะนำมาส่งให้ท่านพรุ่งนี้ยามสาม ขอคารวะท่านขันทีผู้มีคุณแก่บ้านเมืองจิ้นอ๋องลงคำนับด้วยความยินดียิ่งท่านไม่ต้องกังวลข้าพเจ้าเตรียมของปลอมไว้ให้ท่านเปลี่ยนแล้วขบวนอพยพของฮ่องเต้จะนำของปลอมนั้นไปด้วยส่วนของจริงจะอยู่ในพระหัตถ์ของหลี่เสียงอ๋องราชโอรสที่ไม่เคยทรงมองเลย เราเชื่อท่านเกาลักสือเองก็ตกลงง่ายได้เพราะไม่มีเวลาคิดมากนักจิ้นอ๋องมอบกล่องตราหยกปลอมให้ไปพร้อมกับสั่งว่าท่านเตรียมขบวนอพยพได้เลยนะ หยางกุ้ยเฟยล่ะคงจะเรียกหาใกล้ชิดตามเคยตามพระทัยเถอะหาไม่จะประชวรไปพระทรงชราแล้วเราเพียงจะพาให้พ้นอาวุธและเลือดเท่านั้น ผลของการวางแผนเช่นนี้ทำให้หยางกุ้ยเฟยเริ่มวิตกกังวลแต่จำยอมตามเสด็จไปก่อนหวังจะถ่ายเทภายหลังเมื่ออันลู่ซานทำการสำเร็จแล้วผู้ที่ชาญฉลาดเหนือกว่าใครคือจิ้นอ๋องนั่นเองโดยไม่ฟังใครคร่ำครวญขอตามเสด็จกุ้ยเฟยเสนอให้ฮ่องเต้ทรงเมินเสียโดยอ้างว่าแม้พระองค์เองยังต้องเล็ดลอดหนีภัยขอให้ทุกคนหาทางหลบเอาเองหรือรอคอยผู้ชนะมาถึงหากเชื่อว่าจะปลอดภัยส่งกันแสงเมื่อตัดพ้อกุ้ยเฟยว่า เสียแรงที่เราไว้ใจมันไอ้อันลู่ซานประกอบกับเชื่อในการวินิจฉัยของเจ้าด้วยยายเจ้าไม่ติดต่อมันไว้ให้ดีเล่าปล่อยมันฮึกเหิมเป็นกบฏเช่นนี้เสียใจนัก กุ้ยเฟยพูดไม่ออกอยู่แล้วหน้าบึ้งตึงอยู่ ทรงมีขัตติยมานะเถิดเพคะหม่อมฉันยอมรับว่าดูคนผิดไปและจะขอแก้ตัวด้วยการตามเสด็จและยอมตายก่อนพระองค์ เห็นไหมล่ะเพราะไม่เชื่อพี่แท้ๆถ้าตัดหัวมันเสียตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องอับอายเช่นนี้ กัวจงบ่นเจ้าจะไปกับเราไหมฮ่องเต้หันมาถามอัครมหาเสนาบดีอย่างน่าสงสารหวังอีกผู้เดียวเป็นที่พึ่งพระเจ้าข้าข้าพุทธเจ้าขอถวายชีวิต ขบวนของกัวจงดูจะใหญ่โตโอโถงยิ่งกว่าองค์ฮ่องเต้เสียอีกจนจิ้นอ๋องต้องท้วงว่าท่านจะทำให้การเดินทางของพวกเราลำบากขึ้นอีกลดจำนวนข้าวของลูกหาบเสียบ้างไม่ดีหรือ ของเหล่านี้ล้วนมีค่าค่างวดเกินประมาณทั้งสิ้นเราตั้งใจจะขายแลกซื้อเอาความสะดวกสบายถวายฮ่องเต้หรอกนะกอจงทำท่าขึงขังจงรักภักดีอย่างยิ่งพวกลูกหาบก็ล้วนแล้วแต่คนในบ้านเมตตาเขาก็ต้องเอาไปด้วย จิ้นอ๋องแทบจะสัดเปรี้ยงด้วยความหมั่นไส้เกาลักสือเหนี่ยวมือไว้ทัน ปล่อยตามใจท่านอัครมหาเสนีเถิดพร้อมกับขยิบตาให้เป็นในจิ้นอ๋องจึงยอมฟังขบวนลี้ภัยจึงออกเดินทางอย่างวุ่นวายยากลำบากในคืนหนึ่งหยางกุ้ยเฟยอำลาตำหนักอันแสนสุขด้วยน้ำตาหนองหน้าหากฝืนไว้ไม่สะอื้นแต่นี้ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปเล่าใครจะคิดบ้างว่าบัลลังก์อยู่แค่เอื้อมมือแล้วยังต้องร้างลาเสียเช่นนี้หากพระทัยเถิดเพคะ ซิวไลและว่านเหนียงประคองสองข้างพลางกระซิบ พระชาตาแข็งนักขึ้นลงมาแล้วกี่หนก็ทรงทราบดีตามเสด็จฮ่องเต้เช่นนี้เป็นมิ่งมงคลอยู่แล้วนะเพคะ ตามเสด็จอย่างนี้นะหรือมิ่งมงคลนางย้อนถามเสียงเยาะเยาะ อย่าทรงเสียขวัญสิเพคะฮ่องเต้ทรงต้องการเพื่อนคู่ชีวิตที่เข้มแข็งนะเพคะ ซิวไลเตือน เราต้องห้ามความรู้สึกความคิดของตัวเองตลอดมา นางรำพึงเบาๆซับน้ำตาด้วยความอาดูร แน่ทรงเหลียวมาดูกุ้ยเฟยแล้วเพคะ ว่านเหนียงชี้ไปข้างหน้าซึ่งขบวนของฮ่องเต้ออกเดินทางไปแล้ว เอาละเราพร้อมแล้วนางตัดใจหันหลังให้ตำหนักอันเคยสุขสบายและสวยงามเพื่อจะไปสู่ท้องถนนการเดินทางจะยาวนานเหมือนเมื่อวัยเด็กโน่นไหมยังดีที่ส่งมารดากลับบ้านที่หยงเล่อเสียก่อนกลียุคป่านนี้จะเดือดร้อนประการใดหรือเปล่าหากกระเทือนถึงบ้านก็ยังเชื่อใจท่านอาสวนกุ้ยเป็นพ่อค้าที่ฉลาดเฉลียวคงจะพาครอบครัวพ้นอันตรายอีกคนที่เคยเดินทางมาด้วยกันกัวจงเพียงแต่มันไม่ยอมเดินเท้าให้ลำบากเหมือนสมัยหนีภัยอายุน้อยมันมีม้าพ่วงผีให้ผลัดขี่ผู้คนบริวารขนทรัพย์สินรอบตัวมากมายนางเองแม้จะแต่งกายเป็นชายได้นั่งเกี้ยวมีคนหามแต่หัวใจก็ย่อยยับแตกสลายอันลู่ซานเราจะได้พบกันอีกไหมนี่ ขบวนยาวเหยียดเร่งรีบและเงียบงันไม่มีเสียงสนทนาปราศัยแม้แต่น้อยเดินกันทั้งคืนจนเช้าต่อสายจัดจึงหลบเข้าป่าละเมาะหุงหาอาหารแจกจ่ายกันกัวจงนั้นมีความเห็นแก่ตัวไม่สิ้นสุดเขาสั่งคนเก็บงำอาหารมิดชิดไม่เผื่อแผ่แก่คนในขบวนหลวงแม้แต่ชิ้นเดียวแยกไปกินต่างหากเมื่อหูหยินทักท้วงขึ้นก็มองหน้าอย่างดุดุ ทำไมโง่อย่างนี้เจ้าคิดอะไรในใจรู้หรือเปล่า สมควรจะจัดขึ้นถวายฮ่องเต้สำนึกในพระกรุณาที่ให้เราติดตามมาด้วยนะท่านฮูหยินชี้แจงฮึกรุณาหรือเราต่างหากที่กรุณามาแวดล้อมองค์ฮ่องเต้ให้อุ่นพระทัย กัวจงทำเสียงเย่อหยิ่งพูดอะไรอย่างนั้นฮูหยินตกใจมากเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วรู้ไหมอย่างโง่นักเลยฮ่องเต้เหมือนคนแก่คนหนึ่งที่ต้องอาศัยลูกหลานพาหนีภัยให้กินยังไงก็ได้ไม่ใช่ยกถาดอาหารร้อยถาดมาเหมือนเมื่อวันวานกลัวจนตัวสั่นขอให้เรามาด้วย กัวจงทำไมท่านพูดอย่างนั้นเล่า เราพูดความจริงคนเราต้องฉลาดทำตัวให้เข้ากับสภาพที่เป็นอยู่พูดกันจริงๆแล้วหากพบพวกขบฏตอนนี้ส่งองค์ฮ่องเต้ให้มันองค์เดียวทุกคนก็รอดตายวันของเรายังยาวนานกว่าเพราะฉะนั้นเจ้าต้องรู้จักเก็บงำอาหารให้ดีไม่มีแล้วจะอดอย่าหวังเลยว่าใครจะให้กิน ฮูหยินเงียบงันไม่มีทางเถียงแม้ว่าจิตใจจะแห้งแล้งยิ่งกว่าผืนดินที่จะต้องเอนกายลงนอนพักในบ่ายวันนี้ก็ตาม